มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน สามสิบเก้า จังหวัด รับมือฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ กระหน่ำภาคเหนืออ่วม เผยกรุงเทพนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ภาคใต้ทะเลยังคงมีคลื่นสูงค่ะ วันที่ แปด กรกฎาคม หกสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและอ่าวไทยนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝน ดังนั้นการเกิดหรือว่าการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน ไม่มีหรือว่ามีน้อยในช่วงฤดูฝนค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ เก้า กรกฎาคม หกสาม นี้ ภาคเหนือนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร และสุโขทัยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี นครปฐม และสมุทรสงครามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ